สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีโอกาสที่เลือกเดินทางโดยรถไฟเพื่อไปอยุธยา บ้านเราอยู่ศาลายา เราเลยเลือกที่จะตื่นเช้า เพื่อที่จะไปนั่งรถไฟที่สถานีตลิ่งชัน ไปให้ถึงสถานีดอนเมืองนะคะ เรามาถึงนี้ รอบแรกขบวนแรกก็คือ 5:40 ราคาที่เราซื้อคือจากตลิ่งชันไปลงดอนเมือง 20 บาทเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกที่จะนั่งสายกรุงเทพอภิวัฒน์ อุบลราชธานี แต่ลงที่อยุธยาราคาก็ 20 บาทเองค่ะ เป็นรถไฟธรรมดาพัดลม แต่ทราบไหมคะ ตั้งแต่ตลิ่งชันยันอยุธยาไม่มีคนเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ใครที่ชอบการเดินทางนะคะ โดยรถไฟ หรืออยากที่จะลองนั่งรถไฟเล่นเพื่อไปเที่ยวอยุธยา แนะนำในช่วงนี้เลยค่ะ ถ้าจะเลือกนั่งตั้งแต่กรุงเทพอภิวัฒน์บางซื่อเพื่อออกมา ก็จะเริ่มตอน 7:10 แต่ถ้ามาขึ้นที่ดอนเมืองก็ประมาณมาถึงนี่ก็ 7:30 นะคะ ให้ทัน อันนี้เราออกมาแล้วว่างมากเลย ในช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นความเขียวงามของความสวยงาม ความเขียวของต้นไม้ ของท้องนา ของแม่น้ำ ของคลอง บ้านเมืองของเรา สวยงามมากเลยค่ะ ตั้งแต่ที่ออกมาจากดอนเมืองก็เริ่มเห็นแล้ว อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวหรือนั่งรถไฟโดยรถไฟไทยนะ ช่วงเช้าใครมาเที่ยวอยุธยา จับขบวนนี้ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ตอนนี้เห็นลักษณะของตึกขาวๆซ้ายมือนั่นก็คือโรงแรมที่เราเคยไปใช้บริการ ซึ่งโรงแรมนี้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟอยุธยามากเลยค่ะ ปูนปูน ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ถึงอยุธยาแล้วนะคะ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ทุกคน
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Our services and looks forward to serving you again.
ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี อุบลราชธานี ทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี อุบลราชธานี
ถ้าท่านมารับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา